โลจักบาทก็คือปลาหมึกเฮา
85
85
เอามา 2 โล
ตลาดลาวบ่แพงเนาะ โล 85 บาท เบิ่งแหน่พี่น้อง โตบักใหญ่บักเต สดๆ
บ้านเฮา 150
อยู่บ้านเฮาร้อยเท่าใดแหละ จักร้อยเท่าใดแหละ แต่ว่าแนวแพงเด้อบาดนี่ เนี่ย กำละ 15 บาทพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮากำ 10 บาท บักใหญ่บักใหญ่ <laughs> มันมาไกลมันก็แพง 30 บาทเด้นี่ ดอกกระเจียวนี่ นี่ 30 บาท ผักนอกกำละ 20 ผักอันอิหยังก่อนนี่
20 คือกัน
ผักอันนี้ก็มัดละ 20 70 บาทดิ <laughs> เนี่ย 70 บาทผัก กุ้งอันนี้กุ้งแม่น้ำเนี่ยโลละ 130 บาท
ไปเบิ่งเด้อ
ย่างแล้ว
ให้มันใหม่เด้
โอ้ มะเขือ
แตกใส่คุ้มตาเด้
แตกใส่คุ้มตาบ่ได้แล้ว <laughs> ไหม้เบิดล่ะกุ้งข่อย โอ้ เผลอคราวเดียวหนึ่งบาดนี่ มันเอ้ย กุ้งไหม้ โอ้ บ่เป็นตากินละ
มาเว้ามาถอยอยู่
ไหม้เบิดแล้ว สุกโพดแล้ว
เอานี่เด้อ ขีบไป เดี๋ยวเพราะหวานๆ เจ้าย่างมันเนื้อมันหายเบิดเด้ ไหม้ดำปื้อๆ เลยจ้ะ เอาพอมันไข่มันจะย่าง
ดำสองตัว
อ่ะ ไข่มันย่าง
สิบ่รอดลงเตาซะติ
รอดกระถิ่นเลย
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดซุมนี่ แกะตำ
ตำใส่บักหุ่ง
ตำใส่
เสียงอิหยัง
หุ่งก็ใหญ่บ่ทัน <laughs> หมากน้อยๆอยู่แต่ว่าดกอยู่เด้ บ่ทันใหญ่ ใหญ่บ่ทันตำ
อย่าปิ้งไหม้ได้มันสิเหลือแต่วิญญาณมัน มันเหลืองแล้วก็เอาโลดกุ้งจั่งหวาน คีบออกมา
เอาละเนาะกุ้งนี่เนาะ สุกแล้ว สุกแล้ว ตัวใหม่ก็มี
อันแช่เอาอันประกอบมาแช่ไว้
เอ้ย
ตู้มันละลาย ทั้งคู่เข้าใจว่ามันเสียไปที่ มันเน่าแล้วเพิ่นว่า เขาแช่กินเป็นปีพุ้น เวลามันนั่นน่ะมันสิแฟบ มันสิอันนั้นแหมบักกอก
เออ มันเหี่ยว
เขาแช่ฟรีซเนาะ
เฮ้ย เอาอันนี้ เอาอันนี้คืนนี้ เอาปลาหมึกมาใส่อีก
ปลาหมึกก็จะย่างโดน
เออ
โอ้ ขยะออกมาของแข้งของขา ขวบลงหันบ่ได้กินได้กู
บอกคร่าวๆไว้
เฮาสิแกง เฮาสิกินหน่อไม้ ถามเพื่อนๆก่อน เอ้ย เฮาสินั่ง
มัน
กินเลยนะ สูตร มาเฮากิน ทำไมอยากกินเบิ่งกันนะมันจืดบ่มันคือว่ามันจืดบ่
สีดำเนาะปลาหมึกนี่ มามาพี่น้อง
โอ้ข่อยบ่ฮู้เจ้าเปิดแต่โดนนะบ่ ฮะ
เดือนยังไม่ตก
กินข้าวเช้านำกัน
ไปตัดไปเฮ็ดใหม่ก่อนเถอะไป ไป
ยัง
ตัดออกไปใส่
แค่นี้ ภาษา
เจ้าบ่เฮ็ดอิหยังก็บ่บอกข่อย
กินอยู่ดงพานี่ล่ะ
บ่
คนลูกทุ่งไปอยู่ไสมันก็ลูกทุ่งคือเอา มานี่บ่มา
ฮะ ยังไม่ได้กินครับ
ฮะ
ยังไม่ได้กิน
เอากองพาไปดิล่ะ
อ๋อ ได้ ยังสิเฮ็ดใหม่
โอ้ยฮ้อน เปิดแอร์ท่านได้เย็นอยู่
พัดลมก็บ่ฮอด ลงมา บ่มีไผเลย กุ้งแม่น้ำบ่นี่
เออตรงนี้น้ำ
มันไปตกวัน น้ำบางปะกง ตอนวางก่อนนี่
ไปอยู่ ตกกุ้ง
วางก่อน
เคยไปบ่
ได้ตัวใหญ่ไปตลอดบ่มักตกปลาตกปู
เอาเนื้อยัง
นี่อะไรอย่างเงินเอาใส่เป็นตับบ่กินตับนะ
เนื้อไอ้กุ้งน้อยกุ้งฝอยเด็ดหัวออก
กุ้งฝอยมันเอาตับไปตับหวาน
ตับหวาน
ตับงัว
ตับอิหยังครับแดง
เอาใส่มะเขือเผาบ่
บ่ฮู้นะ
มื้อนั้นไปตกอยู่น้ำ บางปะกงเนี่ยได้ปลากระทิงไฟ เคยเห็นอยู่บ่ ปลาอะ คือตัวเอียนเนี่ยนะปลาไหล
ปลากระทิงไฟ มันห้องมันคือกันซื่อๆบ่
หาเอียนแต่มันสั่นมันเป็นปลา
ปลาอันน่ะปลาลาด ได้อยู่บ่
มันปลาหลาดบ่น้อ
ปลาลาดน่ะ
หายากเด้ปลาเนี่ย
อืมหายาก
คือปลารส
ไม่ใช่ เคยปลากระทิงไฟ
ตัวใหญ่อยู่เด้ปลากระทิง
ปลากระพงครับ
ไปนั่งคุณหมอ
นี่
เจ้าบ่มาพี่เหรอเนาะ
กินเนี่ยแซ่บ
ตั้งกล้องแล้วก็หันหลังใส่ คนอื่นมานั่งหลับตาพูดถึง
ทำนี่ก็แซ่บเลย
แม่ว่าไปตู้มากินครับ มันบ่เบิด
เบิดเลย
เบิดก็กิน
เอาที่ฟูมากิน
ขึ้นฮอดมันเนาะ
ที่ฟูมาเบิด
หนิงก็มากเด้อ
ชมพู่ดิ ชมพู่อยู่
มันอีเด้อส้มตำ
ต้องไปถ่ายรูปไปอ่างมันเนี่ย
เมื่อนั้นน่ะแม่ซื้อกลางมาเขาก็กินจ้อย
อืม
มีโทรศัพท์
ย่าไปย่า
ง่ายนั่งก่อน
ไปอ่านเลยนะ
ไอ้อ่างมันนะ
มาเด้อว่ามาจับ
ไอ้อ่างชมพู่นี่
เอาให้หมด นี่ทำได้ให้หมด
เอาแขกมาเนาะ ผู้เอ้ย ขึ้นฮอดผู้เด้อ
บอกจะนายว่าสิว่าลูกกินหอดเพิ่น นี่ส้มตำของโปรด มาเด้อ
เข้ามาในมันขึ้นฮอด
เฮ้ยบ่แม่นแล้ว อี
แม่เนี่ยขึ้นฮอด อึ่งบ่ออกบ่ถามมันมาก่อน
ยังบ่บอก ยังบ่แม่นช่วงฝน เออเลยมันแล้วคือว่าเลยละเลยยามมันละ
เอ้า ฝนตกแล้วมันบ่
ชมพู่ กดไลค์ช่องตาเนี่ยเด้อช่อง YouTube ช่องภูปอฟาร์ม
พอเฮ็ด YouTube ไปบ่
อืม
เห็นมีนิ้งมาอยู่ว่าจะเฮ็ด
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
เขาลงมือละคลิป
<laughs> อันนี้แหละอาทิตย์ละครั้ง
ไปเลาะตลาดก็บ่ได้ อันถ่าย
ถ่ายอยู่
ลืม
หิวของ
<laughs> เพิ่งหิวของ เลยบ่ค่อยได้ถ่ายปานใด
ก็ไม่กินมากล้องเลย กล้อง
หยัง เออแล้วก็
อ้าวบอกเจ้า เอก ยังแค่เรือ
ไม่ว่า ข้าวมันซื้อมาฝากทำ เพิ่นเฮ็ดเป็นเด้อ แกะหัวแล้วก็ดูดไขมันเพิ่น กินแต่หัวอย่างเดียว เพิ่นเห็นเขาเฮ็ดในอันคลิปเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง ย่างกุ้ง
คัน
มันมีเส้นเลยน้ำเนาะมีเส้น
กุ้ง กินข้าวปุ้นบ่
แม่
กดแชร์พ่อใหญ่นี่เด้อ ไปเบิ่งก็ได้
จืดอีตัวนั้นเนาะ
อืม
ที่แรกแม่ว่าสิซื้อมาต้มเอาเด้
นอนเลยวะ นอนในบ้านลูกนั่นนอนหวานหวานเลย
เอามาหยังฮะ
นอนไม่หวาน
หน่อไม้ อันหน่อไม้เลี้ยงน้องอันนี้ เออนอนดิบมันก็มี แล้วว่าสิซื้ออยู่
นี่พี่เขาเอิญนอนอย่างนี้
มันบ่มีหม้อต้มเด้
นอนหวานหวานเขาเอิญนอน
หน่อไม้หวานบ่
แม่เขาเอิญนอนไม่หวานบ่ อยู่พี่เขาว่าลูกเคยกินอยู่มันบ่หวานมันไดอยู่พุ่น
มีอยู่บ่อยู่ไทยมีบ่
ยัง คือว่าได้กินอยู่ไทยเด้เขาตอนไหนมา อยู่บ้านลูกมันหวานว่ะ หวานคือ จั่งใดหวานหวานมันๆคล้ายๆแบบนี้แต่มันหวาน รสชาติต่างเลย แม่ต้องไปได้ ให้ได้กินนะ แซ่บอีหลี
ผักอิหยังเหรอพ่อ หน่อเขียงก่อนนะ
นอน เป็นดำๆมันเลยอยากดำๆมัน
หน่อดำๆ
ก็ตุยๆทั้งกกมันทั้งปลายมันก็ตุยๆมันสั้นๆนะ บ่ยาวบ่ยาว หน่ออันพอลูกยังดีเลยมันมีหน่อยเพิ่นบ่ให้กิน ปีหนึ่งเพิ่นให้กินแต่อันเดียวเท่านั้น
ปีละครั้งบ่
เออ แต่มันตายแล้ว
ลำกะพุบ่ ฮู้จักอยู่บ่ลำกะพุ
เป็นหยัง เป็นจั่งใด
คือตัวว่านะเป็นตุ่มคืออันขี้กันค่ะ แต่ว่าเฮามาแกงกินหวานนะ
ก็สิคันคาก
เป็นตุ่มๆคืออัน
ลำเขียวๆลำเขียวๆใบคือลำอีหลอก
หมางคัน ตั้งตุปุตุปุ
มันเป็นโตบ่หรือเป็นหน่อไม้
นอคือนอ
เสียวเสียว
ที่เขียวเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะ
อ๋อ
บ่เคยกินบ่
เคย นอตาบ่ อยู่บนนี้เอิ้นนอตา
แนวอื่นมันคือกัน
หนอมันหยาบๆบ่แม่นบ่ครับผม กิน
กินสุกแกง แกงในหน่อไม้
เอาว่าอยู่มันนอน
ลำอีหลอกแม่งจักอยู่บ่คล้ายๆกันแต่อันเนี้ยกระปุกมันลำไง
อืม
มันฮู้อยู่แต่ว่ามันหักบ่รู้ชื่อเฮาเอิ้นบ่คือกัน
เอาเสือหลายเขาบ่กินมาเนี่ยนะ เขากินแล้วมันขึ้นมันดี ถ้าหน่อยมีไงแนวนะ เขาปลูกเองบ่เนี่ย
มันสุกโพดมันแห้งไปหมด มันหนัก แซ่บอยู่
ใส่น้ำตำบักหุ่งก็แซ่บเด้
ใส่กินโลด กินโลดคนหนุ่มคนเฒ่ามันกินพอกันนั่นเด้ เฮาหิวข้าว
มีแต่หอยทะเลหอยทะเลลูกกินแล้วแพ้
แม่ว่าสิเอาหอยนางรมมากินกับยอดกฐิน
นางแพ้
อืม
ลูกแพ้หอย
ติ
กินแล้วปวดหัวแต่ก็กินคือเก่า กินแล้วมันเมา
ตาละว่าสิเป็นวิน
ไม่ ตาแพ้กุ้งนางรมเปื้อนหอยนางรมเธอเลี้ยงเขาโรงพยาบาล
อืม อืม
ตาย
ปวดใจ
ตาย มันแนวดีปานใดได้ผู้แพ้
อืม
ข้อยกินหลายข้อยก็แพ้คือกัน
ปวดหัว
เห็นบอก เฮาไปส่งลูกอยู่อันชลบุรีอะ เอาซื้อกินอะ เข้าปั๊มก็บ่ทันยายจนฮอดบ้านเลย ท้องเสียแม่
อันนี้ท้องบ่เสียปวดหัวคือเมาเหล้าครับ
อืมคันกินหอยปวดหัวน่ะหอยยังก็ปวด โอ้ยท้อง
คนแพ้หอยแพ้อาหารทะเล ระวัง
บางเนี่ย
ข่อยลืมว่าเจ้า
บางอย่าง
กินแต่แนวเคย
ข่อยลืมเบิ่งหอยจูบแหมข่อยอยากกินอ่อมหอย
หอยจูบ
อืมอยากกิน
ยามเขาเฮ็ดนาไปงมเขา
หอยโขงมีบ่
หอยเป็นจั่งใด
เขาเอิ้นหอยนา
หอยนาเนี่ย
หอยจูบ
มันสิออกอันยามฝนยามฝน
อ๋อ
ฝนตกใหม่ๆมันสิออกมา
ตัวน้อยๆบ่ตัวบ่ใหญ่
ซ้ำพุดดิน
ตันๆหัวหวานๆยามเฮาต้ม
ยามแล้งมันสิ ออก
บ่แม่นหอยเชอรี่บ่
อืม
หอยเชอรี่
คล้ายๆกันล่ะ
คล้ายๆหอยเชอรี่แต่ตัวน้อยบ่
เออ
หอยนา
หอยนาได้บ่
หอยนา
หอยโข่งอะนะ
น่าจะจึงดูไปงมเอาตอนยามฝนเอ้ย
อ้อมก็แซ่บ
เฮ็ดอ่อมหอยอันบ่ก้อยหอยก้อยหอยก็แซ่บเด้
แซ่บจ้ะ
กินดิบเมาเด้อนะ
โอ้ยกินดิบบ่ได้นั่นน่ะ
กินได้ปลาลูกเขายังกินดิบ
หอยโข่งมันเป็นอย่างเลย
ย่างอีหยังกินน่ะกับหอยเชอรี่เขาก็กินดิบ
หอยเชอรี่ยังกินได้อยู่
กินไปหมดล่ะ
บ่หอย
ผู้มัก
โข่งบ่กินนะ
แต่ลูกก็บ่ได้กินกิน
มันเป็นอย่างได้ไปดูดสันหลังเด้
เขากินอะไรแปลกเลยกินฮอดแมว
แมว
ของทหารน่ะเขากินแมวอยู่สองตัวเรียกเขากิน
โอ้ยเกิดจากช่องโทษ
ลักยิงเอาเขามีปืนในทหารยิงเอาถูกว่าแมวเสียไปใส่มันเห็นแต่คนน่ะ
เขาลักกิน
พวกทหาร
อาหารลักกิน
อาหารตายหิวค่ะไม่เหลือ
ว้าย
หมาก็กินทหารเนี่ยคือว่ามักทุกหมา
หมายังว่าเขาก็กินอยู่
ก็แมวแมวเขาว่าเนื้อมันหวานเลยเนี่ยเขาว่ามันผิวแล้วมันหวาน
อืมแมวน่ะ
อืม
โอ้
โอ้กินบาป
เจ้าสิมาหาว่าคนกินบ่เลือกกินได้ไงข่อยยังบ่เคยได้กินหลายอย่างเลย
เอาว่าหั่นในเมื่อตรงนี้อิ่มอะ
พวกนี้กินตอน
จากบ้านหนูบ้านยังกินเลยหนูที่มันมาไต่ไต่ตามบ้านเขายังกินตัวใหญ่เขากินเลย
ห ปลา มันถูกแซ่บ
มันถูก มันเป็นตัวใหญ่ๆนะ
นี่ปลา
เจองานลูก
กิน
ฟองยิงเอาบ่ได้ครับ มาตลอด
ขึ้นมาว่า
มันมากินมักสีดา
ออมหนูขวหนู
ไปอูดเอาวะอูดหนูเคยอูดปะ
ฮะ
มันมีหูตัวหนึ่งวะครับจุดไฟยัดเข้าไป
อูด
โอ้ยตายเฮ็ดมาหมดล่ะ
เคยเห็นอยู่ป่ะ
แล้วก็ไล่ฟาดเอา
เออ อูดอูดโกนไหม
ข่อยคือบ่ได้กินย้อนเจ้าเสือ มาจะไปยิ่งหนู
เจ้าเป็นบ่าว ท่านนี่เอาเจ้าไปล่าเขาไปล่าน้ำพันให้เขาพาเฮ็ด
เออ
ผู้เฒ่า ขึ้นภูสอดแจ้ง
เออไว้เลยก็ตีมันได้ต้องไว้เลยมันจะเอามัน
อะไร
แลนเรื่อยๆไว้เลยไว้วะแป๊บเดียวหายแหละ
อูดบางอูด แล่น จะเป็นน้อย
ตัวอ่อนก็เคยอยู่หูมัน
อูดซื่อๆแม่
หูลึกให้ลึกว่าตัวอ่อนนะเขากินเบอร์อ่อน เขาเอิ่นตัวอย่างอย่างที่ตัวอ่อน ตัวอ่อนบ่
ตุน
ตัวตุ้นบ่ เห็นที่ตัวบมป่องคล้ายๆหนู
อืม
ตัวตุยๆเออ
คือหนูปากแบกๆขึ้น
ก็เกิดมา
หูลึกให้ลึกว่ะ
บ่มีบ้านแม่บ่มี
ขุดตุนบ่เคยได้กินจักเทื่อ
บ่มีบ่ ลึกให้ไปอำพอ
ขุดบ่เป็น
พอขุดอู้ลึกให้ลึกว่าเป็น2-3 เมตรนะ อู้ลึกให้ลึกว่า
ขุดน้ำจนเพียงคอก็บ่เห็น
อือหือ
มันไปออกเปียวไปรี่อยู่เปียว
ลึกให้ลึกว่า จังได้เหรอ มันว่าคันเห็นตัวห้อยมันขวัดทันไปเอาขี้ดินมาว่องไวมีบุญเด้ เห็นเพิ่นว่า มีโศกมีไซ อันขี้โคยมันน่ะ
ตอนถ้าไปเพชรบูรณ์พูดจนท่วมหัว
อันนั้นก็บ่ได้ ขุดสามคนสี่คนก็บ่ได้กิน
นายพรานเขาจนมาหัวขวน ไอโปคือเอามากกว่าจะฝันเห็นเลยไอโป ชื่ออู มาเป็น อีหมอตายเว้ยล่ะ
พอหาขุดจน เอาจนโตเข้าไปได้เลยนะของเนี่ยมันขุดขุมใหญ่
กินเลยกินมา ผู้เข้าเจ้าพูดเป็นนะว่าก้มโจกเอาคือขี้โปม
พ่อกระจกเอานะเราจะขุดลึก
อืม เขาเจ้าลัดมันน่ะนะ
ได้สองตัว
เฮาบ่รู้จักเนาะ
พอไป
เอาบ่เคยพ่อแม่บ่เคยพาหามันบ่มี
พอมันเก่งเนี่ยพอ มันแต่ก่อนมันน้อยๆสำลูกมันสอบกินอย่างเก่งเก่ง
เออเพิ่นเคยหากินเลย
อืม หากินเก่ง
อ๋อแม่นใส่ใหญ่บ่โดดตะโจดลงมา
ใส่ เจ็บ อยู่หอลูกก็มักกินคือแม่แต่หั้นบ่มักกินส้มผัก อย่างอื่นก็กินอาหารพวกอาหารป่าอาหารหยัง
ลาบปลาก้อยปลามันแซ่บ
พวกสัตว์ป่าสัตว์อิหยังหั้นน่ะมักกิน
แม่มักแต่สัตว์ป่า มันหากบ่มีให้กินอยู่เมืองไทยนะ อึดแล้ว หายาก เขามาขายสิก็แพง
ตัวแลวแม่ก็เคยกินบ่นกแลวหั่น
คันมีก็สิกินอยู่นะมันบ่มี
บ่มีบ่
อ้าว
อยู่พุ่นน้อย กินไก่น้อย
มันบ่มี ไม่กินแต่ได้กินแต่นกฮูกนกอหย่างตานกเข้าไหมเนาะเขา
นกเขาเขาก็กินเลย
อ้ายน้องเขาไปยิงมาเถอะ
แต่มันลูกบ่ได้กิน พ่อลูกกิน
หลายปีแล้วบ่ได้กิน
มันบ่มี
ยังตัวเจียอีกตัวบิ่งหั่นเขาเอิ้นตัวหยังตัวน้อยๆ
แม่กินอยู่
อันนั้นก็กินบ่
กิน มันหากบ่มีให้กินเด้
บ่มีกินนี่แหละ
แม่เคยซื้อกินอยู่
อยู่พุ่นไปยิงเอาเอง
เป็น10 ปีแล้วบ่ได้กิน
โอ้
มันบ่มี กินที่กินก็ซื้อเขากิน
ในบ้านลูกเด้อมีมันบินตอน แรงๆมัน
เขาขายแพงบ่
ไปยิงเอานี่นะบ่ต้องขาย ไปรับเอา
โจเคยไปบ่
ว่ามันอยู่เฮือนน่ะทางเฮือนลูกมันออก
ติ
มันบิน
คันไปมันสิได้กินบ่หันเฮาไป
ยามแลงได้อันนี้
ให้พ่อโตไปหามาสู่กินนะ
น้องจับ มันบินมาออกกองเฮือนลูกมันบิน